ครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเอ่อผู้แพ้นะครับผมจะต้องกินน้ำขวดใหญ่ให้หมดภายในทีเดียวนะครับผมจากการเล่นเกมเหมือน Guitar Hero ครับผม เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูหน้าผู้แพ้
ไวเอสไวเลย
มึงอ่ะมึงอะแหละมึงอะแหละ มึงอะแหละ
จะได้
คุณรู้สึกไงบ้างครับ
มัน นิดเดียวเนาะ
คอแห้ง เฮียสามหมื่นหก สามหมื่นหก
โอ้เล่นซะขาดเลยนะ
ทำอะไรอ่ะ
ทีเดียวนะ ทีเดียวนะทีเดียวนะ เอามาออกนะเอาออกเอาออกเออเอาขวดใหม่นะ
สารอ่ะพี่เพชร
มันไม่เกี่ยวกับตรงนั้น
อยากจะรู้ว่าเธออยู่ไหน ไม่รู้
ภายในหนึ่งนาทีไม่ใช่เหรอ สี่เก้าห้าสิบ
ครับผม โอเค
อย่าอย่าอย่า
ใครบอกให้กูพักใจต่อดิ
เร็วๆนะแดก เฮ้ยกินไปนิดเดียวเองตั้มมันเป็นเกม เร็วๆ
โคตรแน่นเลย
ไอ้ตั้มเร็วเป็นเกม
เดี๋ยวเลย
มันเป็นเกมเว้ย โอ้ยโอ้ เออ ยืนแล้วอย่างเงี้ย แล้วมึงบีบ มึงหยกขึ้นอย่างเงี้ยบีบ
กินเหมือนน้ำผลไม้อ่ะ
เออบีบขวดด้วย
แหม แต่ถ้าท้ายกินเบียร์ไม่เป็นอย่างนี้นะ
เร็วๆตั้ม
เฉยๆได้ไหม
เร็วๆ
นิดเดียว
เร็วๆ เออ เหลือนิดเดียว
กินนานไปไหน
คนเดียวเลยเนี่ย
เร็ว อึกเดียว อึกเดียว
โอ้ แน่นมากอ่ะ
โหไทยโมเมนต์มันอ้วนเหรอวะ
เออ อึกเดียว
ไอช้อน
ตั้มอึกเดียวเร็วๆอย่าเปลือง
เดี๋ยวป้า
อึกเดียวหมดเลย เออจะหมดแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวหมดแล้วน่ะ
โคตรช้าโคตรนานอ่ะนบีเนาะ ว่าไหม
จ้าเลยพี่ตั้ม พอ
ตามเร็วอีกนิดเดียวอีกเหี้ยนานแล้วเร็วสาม
กินน้ำยากกันเลยวะ
น้องบอกอยาก
ฮะอยากกิน
อยากกิน
น้องมองหน้าแบบสงสารจัง
อีกนิดเดียวเหี้ยเร็ว สามทีแล้ว
เดี๋ยวจุก
ตอนแหลเป็นที่หนึ่งเลยอะ
เออ เนี่ยคึกเดียวหมดเลยน่ะ
แม่เรา เลิกเลิกเลิกแต่งแต่งวันไหน
เร็ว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 
มีแต่งวันไหน
แต่งปีหน้านี้จบก่อน
อะไรนะแม่
ไปไหน
อะไรนะ
ให้นิกมัน
อย่าอย่ามาเทนิก
ทำไมจะให้แนนแต่งก่อนเหรอ
ครับ
อ๋อ
เนี่ย
เอา
คิด
เร็ว
รอฟังอยู่ค้างเลย
ไม่ทันด้วย คิดไม่ทัน คิดไม่ทันคิดไม่ทัน
แนนต้องรีบแต่งก่อนน้องใช่ไหม
แนนหาก่อน
ใช่
แนนแอบมีน้องแว่นอ่ะ
มึงอ่ะ ฟังแม่อ่ะน้องแว่นแม่เคยแม่เคยเห็นในเฟซไหม
อะไรไม่กินเลย
น้องแว่น
คุยคุยอยากคุยกินก่อน
เนี่ยถ้าอยู่ข้างนอกนี่กูเหวี่ยงสาดหมดเลย คุยไปออกไว้ออกมือสาดเกลี้ยงหมดเลย
เอาเด็กคือเกี่ยวกันหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
กูกินเต็มขวดอะแม่ แพ้เกม
ไม่เห็นกินเหล้า เดี๋ยวนี้เป็นเด็กดีเข้าพรรษา
ครับแม่ ไม่ปกติก็กินแล้ว
กินทุกวันเลย
ปกติก็
โอ้แหมน้อยเดียวนี้
เออวีต้ามาเยี่ยสี่ทีแล้ว
เออ
เออนั่นน่ะ
เออก็แค่นั้นแหละ
แป๊บเดียว
เออผมก็จบไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวแค่นี้บ๊ายบาย